นี่เที่ยงนะครับ เที่ยงตรง แต่ก่อนนี่คือแบบเต็มร้าน โอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนอะทุกวันเนี้ย ไม่น่าเชื่อเนอะ ว่าต้องต้องมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่ร้านผม เอาตรงเปิดมาเก้าปีผมก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยดูดิขนาดถนนเนี่ย ยังเงียบแบบ ไม่มีคนเดินนะครับ ตำรวจก็ล็อกล้ออีกนะครับ ตอนนี้แถวนี้ โอ้ยค้าขายช่วงนี้นี่ อดทนเยอะๆ อดทนมากๆ เดี๋ยวมันก็ดีเองใช่ไหมครับ ขอให้เพื่อนโชคดีนะครับ อดทนเยอะๆนะครับ
เนี่ย ร้านข้าวกระเพรานะ โอดบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่ขนาดนะตอนเที่ยงนะเนี่ย ตอนเที่ยงไม่มีคนเลยเงียบเหงา นะ โอ้ หน้าร้านนี่คือไม่มีคนเลยขายมาเก้าปี นะเขาบอกเองนะครับว่าขายมาเก้าปีปีนี้คือแย่สุดๆนะ ก็แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าสมัยยุคลุงตู่นี่คือขายดีไง ขายพอได้ไง ขายมาเรื่อยๆยุคเก้าปีเนี่ยขายมาเรื่อยๆขายมาเรื่อยแต่พอมายุคเศรษฐาปุ๊บคือแบบ เงียบสนิท นะฮะ นะแล้วจะมาไอ้พวกเสื้อแดง จะมาโทษว่ามันเป็นเพราะลุงตู่มันตลาดเงียบเพราะลุงตู่ไม่ได้นะครับ เพราะพ่อค้าเขาบอกเองเนี่ยว่าขายมาเก้าปีเนี่ยคือปีนี้เงียบสุด ฉะนั้นแสดงว่ายุคลุงตู่นี่คือขายดี นะ ก็ก็ก็กรุณาอย่าแบกเพื่อไทยให้มาก นะฮะเออ นะครับเลิกแบกได้แล้วนะไอ้เพื่อไทยเนี่ยเลิกแบกสักทีเถอะนะ ประเทศชาติมันจะเจ๊งประเทศชาติมันจะพังพินาศกันหมดแล้ว นะยิ่งแบกยิ่งพัง นะครับ เออ นะถ้าเกิดว่ามันดีแต่เขาคงไม่ออกมาทำคลิปหรอก ถ้าเกิดมันค้าขายดีเขาคงไม่ออกมาทำคลิป แบบนี้หรอก นะครับ ยอมรับซะเถอะนะว่าไอ้เศรษฐาเนี่ยนะมันบริหารไม่ดีมันบริหารไม่เป็น มันรอแต่คำสั่งนายใหญ่ซึ่งนายใหญ่ตอนนี้ก็เงื้องะเงื้องะ นะฮะนายใหญ่ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะตอนเนี้ย นายใหญ่ก็วนแต่จะให้ลูกสาวนะ เป็นนายใหญ่เป็นเป็นนายกนะ นะตอนเนี้ย นะครับก็คือแผงฤทธิ์แผงอำนาจนะตอนเนี้ยลูกสาวอะนะเออไล่ป๋าวันออกอะไรมึงโอ้โห เออ นะครับแล้วดีลองคิดสภาพดินี่แค่เศรษฐาเป็นนายกนะถ้าอุ๊งอิ๊งมันจะเป็นน่ะนายกแล้วมันจะขนาดไหนอ่ะ เอออย่าฉะนั้นอย่าไปแบกไอ้นายใหญ่มากอย่าไปแบกอุ๊งอิ๊งมาก นะครับ นะ ตอนนี้คือโอ้โหขนาดหญิงหน่อยยังบอกมันเป็นรัฐบาลที่เลอะเทอะมากพูดอะไรเนี่ยนะ พูดอะไรไว้เนี่ยมันไม่เคยจะทำตามที่พูดเลย นะ พูดแล้วก็ไม่ได้สนใจคำพูดที่พูดหาเสียงไว้เลย นะไม่เหมือนยุคลุงตู่นะคือ ไอ้พรรคนี้นะมันพูดเก่งพูดเก่ง นะไอ้ตอนหาเสียงเนี่ยมันพูดเก่งพูดเก่ง ไม่เหมือนลุงตู่ไงลุงตู่แกพูดไม่เก่งแต่แกทำเก่ง นะครับสังเกตเนี่ยไอ้คนที่พูดเก่งๆเนี่ยนะมันจะทำไม่ค่อยเก่ง นะ ไอ้เงินดิจิตอลเนี่ยโอ้พูดเก่งเหลือเกิน พูดเก่งสารพัดนะครับเดี๋ยวเราจะทำโน่นทำนี้มึงเปลี่ยนเงื่อนไขมากี่รอบแล้ว คนพูดเก่งเขา อ่า เรียกว่าอะไรเขา ดูที่การกระทำ นะครับพูดเก่งเหลือเกินแต่ทำนี่คนละเรื่อง นะ ลุงตู่นี่ไม่พูดเยอะทำอย่างเดียวทำเก่ง นะโอ้ตอนนี้ก็ยังพูดอยู่เลยนะโอ้เงินดิจิตอลพูดเก่งเหลือเกิน นะพูดเก่งเหลือเกินโอ้ยว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้จะเอาเงินช่วยเหลือประชาชนอย่างนั้นอย่างนี้ นะ เออ แต่การกระทำที่คนละเรื่องนะ การกระทำคือมึงก็ปิ้นแล้วปิ้นอีกพลิกแล้วพลิกอีกอย่างเงี้ย มึงจะเชื่อถืออะไรได้อีกคนพวกนี้ นะครับฉะนั้นก็นะก็ฝากคนแสดงก็ช่วยตาสว่างหน่อยเถอะนะ เออ นะครับไม่ใช่ว่าจะเดี๋ยวหาเสียงมันก็หาเองหาเก่งอ่ะนะแต่ก็ไปเลือกมันอีก นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ